กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมีการเตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 6-8 มิถุนายน 2567 ค่ะ
นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า กระทรวงมหาดไทยได้จัดโครงการเดินวิ่งธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2567 จังหวัดกาฬสินธุ์จึงขอเชิญชวนชาวกาฬสินธุ์ร่วมกิจกรรมและก็ร่วมต้อนรับขบวนเดินวิ่งธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราช ขออภัยครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยพร้อมเพรียงกันในระหว่างวันที่ 6-8 มิถุนายน 2567 นี้